ช่วงนี้สภาพอากาศทั่วไปก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยก็ไปสำรวจย่านตลาดนัดในสุดสัปดาห์ครับ ปรากฏว่าตอนนี้เครื่องดื่มคลายร้อนนั้นขายดีเป็นพิเศษครับ จึงมีคำแนะนำมาฝากในการเลือกเครื่องดื่มเพื่อคลายร้อนติดตามจากรายงานครับ
อากาศร้อนกับประเทศไทยเป็นของคู่กัน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยปีนี้มีคำเตือนว่าอุณหภูมิอาจจะพุ่งไปถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส จึงมีคำแนะนำเพื่อช่วยคลายร้อน โดยเฉพาะการเลือกดื่มและรับประทานอาหาร ซึ่งหาได้จากท้องตลาดทั่วไป นายแพทย์นรานาควัฒนานุกูล อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกแนะนำว่า ในช่วงหน้าร้อน ร่างกายคนเราอาจเกิดภาวะเสียสมดุล และมักจะมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้บางคนอาจเกิดภาวะขาดน้ำและเกลือแร่จากการเสียเหงื่อ จึงแนะนำวิธีดูแลสุขภาพตามวิถีชีวิตแบบไทยๆ ทั้งปลอดภัยและประหยัด โดยคนเรามักจะมองหาน้ำเย็นดื่มเมื่อเกิดอาการร้อนกระหาย ดังนั้นน้ำผลไม้ที่แนะนำว่าจะช่วยคลายร้อนได้ดี ได้แก่น้ำมะระ น้ำใบบัวบก น้ำจับเลี้ยง โดยน้ำใบบัวบกมีรสหวานชื่นใจชุ่มคอ น้ำเก๊กฮวยแก้ร้อนในกระหายน้ำปวดศีรษะน้ำมะพร้าวรสชุ่มหวานสุขุมไม่มีพิษ แก้กระหาย ทำให้จิตใจชุ่มชื่น จึงไม่น่าแปลกใจที่ร้านขายน้ำมะพร้าว จึงได้รับความนิยมไม่แพ้น้ำดื่มสมุนไพรชนิดอื่นๆ อย่างเช่นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้บอกว่า เมืองไทยร้อนมาก แต่เมื่อได้ดื่มน้ำมะพร้าวแล้วสดชื่นดี แถมยังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วย
It's very hot because I came from England, London, and it was snowing there. It's minus three degrees. So to come here, it's very hot. But I'm getting a nice tan,
Yeah.
getting brown, so that's good.
Coconut uh, make you feel cool?
Yeah, it's nice and cooling and it's very refreshing and it's good for you as well.
Okay, thank you.
นอกจากนี้นายแพทย์นรายังแนะนำตำรับตรีผลา เครื่องดื่มคลายร้อนที่สืบทอดกันมานับร้อยปี ประกอบไปด้วยสมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อม ในอัตราส่วนที่เท่ากัน นำมาต้มให้เดือด และเคี่ยวจนมีสีน้ำสมุนไพรออกมา รสชาติจะฝาด แนะนำให้เติมน้ำตาลเล็กน้อย มีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อนได้ส่วนอาหารแนะนำให้ทานผักรสเย็น เช่น ผักกระเฉด ผักบุ้ง และตำลึง เป็นต้น ศรีสุดาวินิจสุวรรณ สำนักข่าวไทย รายงาน